มียีนพิเศษเพราะดำน้ำหาซีฟู้ดที่เกาะเชจูประเทศเกาหลีใต้ มีนักดำน้ำประมงหญิงกลุ่มหนึ่งถูกเรียกว่าแฮนยอ หรือที่แปลว่าผู้หญิงแห่งท้องทะเล โดยพวกเธอหาเลี้ยงครอบครัวด้วยการดำน้ำลึกลงไปจับหอยและสัตว์ทะเลต่างๆ มาตั้งแต่รุ่นแม่จนถึงรุ่นยาย โดยแฮนยอนะครับสามารถกลั้นหายใจใต้น้ำได้นานหลายนาที ที่ความลึก สิบถึงยี่สิบ เมตร ในอุณหภูมิที่เย็นเพียง สิบ องศาเซลเซียส เคล็ดลับความเหนือมนุษย์นี้ไม่ได้เกิดมาจากการฝึกฝนเพียงเท่านั้น เพราะล่าสุดนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติโซลได้เปิดเผยสิ่งที่ค้นพบว่าเหล่าสาวแฮนยอมีการปรับตัวทางพันธุกรรม โดยร่างกายของพวกเธอมีการสร้างยีนพิเศษที่ช่วยให้ทนต่อความหนาวและควบคุมการเต้นของหัวใจขณะอยู่ในน้ำได้อย่างน่าทึ่ง โดยบางคนอัตราการเต้นของหัวใจลดลงกว่า สี่สิบ ครั้งต่อนาทีภายใน สิบห้า วินาทีหลังกลั้นหายใจ หรือคิดเป็นครึ่งหนึ่งของคนปกติ ในขณะที่แฮนยอบางคนมียีนพิเศษที่ช่วยให้ทนความเย็นและแรงดันได้มากกว่าคนทั่วไป และเพราะต้องดำน้ำแม้ในขณะตั้งครรภ์อยู่ ร่างกายของแฮนยอจึงมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อปกป้องทั้งแม่และลูกในสภาวะสุดขั้วใต้น้ำลึก ดังนั้นพวกเธอจึงไม่ได้เป็นแค่นักดำน้ำ แต่คือตำนานของหญิงแกร่งผู้สืบสานชีวิตจากใต้ทะเลสู่อีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของวิวัฒนาการมนุษยชาติ